สวัสดีครับเพื่อนๆ เติ้ลตามพี่มาครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ไม่ได้ไปงานวิ่งนะครับ หรือไปต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปส่งท้ายปีนะครับ เรื่องของ Best of the Year ของรองเท้าวิ่งกันนะครับ ก็แต่ก่อนอื่นเลยก็ขอนะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาครับ สุขสมหวังตลอดปี 2569 นี้นะครับ แล้วก็ใครที่ตั้งเป้าหมายนะครับ เรื่องของการวิ่งนะครับ ก็ขอให้ได้ New PB นะครับ เหมือนกับปีนักษัตริย์ปีนี้นะครับ ปีม้าไฟนะครับ ก็ผ่านปี 2568 ไปแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครได้ New PB กันบ้างครับ ใครมีความประทับใจอะไรกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ครับ ก็ทางผมเองเนี่ยจะมานะครับรีวิวรองเท้า Best of the Year ของปี 2568 ที่ผ่านมานะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นนะครับ 2 หมวดด้วยกันนะครับ คือหมวดแรกคือสายรองเท้า Performance หรือ Racing Shoe นะครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีก EP หนึ่งก็คือสายรองเท้าซ้อมนะครับ หรือ Daily Trainer นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าความคิดเห็นในการนะครับรีวิวรองเท้านะครับในคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จริงๆต้องบอกเพื่อนๆก่อนครับว่ารองเท้านะครับ ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ดีเหมือนกันหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับความชื่นชอบนะครับสไตล์การวิ่ง แล้วก็ pace ที่เราใช้นะครับ ว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับถ้าให้จัดอันดับนะครับหนึ่งเดียวของสาย Racing Shoe เนี่ยก็จะค่อนข้างยากเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะขอจัดอันดับนะครับตามนะครับระยะการวิ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของสไตล์การวิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันก่อนนะครับ ระยะแรกก็คือระยะ 10K นะครับ ในความเห็นของผมนะครับ Best of the Shoe ระยะ 10K คือคู่นี้ครับ Nike Next Percent 4 ครับ ก็จริงๆต้องบอกนะครับว่านะครับวงการนะครับ รองเท้าคาร์บอนนะครับ Racing Shoe ที่เกิดขึ้นนะครับ จริงๆจุดเริ่มต้นมาจากตัว Next Percent เนี่ยนะครับ ก็ เพื่อนๆสมัยก่อนนะครับ ก็ว้าวกันมากๆครับกับ Next Percent 1 Next Percent 2 เนาะผมอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าเพิ่งวิ่งมาได้ก็ประมาณ 3 ปีกว่า 4 ปีนะครับ ก็ได้มาเริ่มใช้รองเท้า Racing Shoe จริงๆนะครับ คือคู่แรกคือ Next Percent 3 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผม มองว่า Next Percent 3 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ดีนะครับ เป็นรองเท้าที่เบานะครับ แต่ด้วยตัวโฟมนะครับ ค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ยวบไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวสเปครองเท้านะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับ หลายช่องนะครับ ก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไปดูสเปคต่างๆได้นะครับ จากช่องเพื่อนๆนะครับ ก็เราจะมาพูดถึง feeling กันดีกว่านะครับ เรื่องของข้อดีตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับว่ามันเป็น รองเท้าที่ผมว่า วิ่งสนุกนะครับ วิ่งดิบๆ เหมือนวิ่ง เท้าเปล่า แล้วก็ติด feel ground feeling นิดนึงนะครับทำให้เรื่องของรอบขา เรื่องของการวิ่งนะครับ ที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะกับทำความเร็วในระยะสั้นได้นะครับ ตัวแผ่นคาร์บอนนะครับ ดีดเด้งได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ดีดค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า 10K นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะนะครับ รวมถึง สามารถไปใส่ได้ถึงระยะ half เลยนะครับ แต่ก็โดยส่วนตัวนะครับ เป็นคนที่วิ่งอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ถ้าไปวิ่งระยะมาราธอนนะครับ ผมมองว่าคู่นี้นะครับ อาจจะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าผมใช้เวลาในการวิ่งมาราธอนเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวแผ่นคาร์บอนนะครับ ก็อาจจะทำให้สถานเท้าได้นะครับ ในการวิ่งระยะไกลนะครับ ข้อดีอื่นๆนอกจากนะครับ feeling ในการสับเท้าที่มันแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของความเบาครับ รองเท้า Next Percent 4เนี่ยมีน้ำหนักเบามากๆนะครับ เวลาเราวิ่งจริงๆนะครับในสนามเนี่ย ไม่รู้สึกถึงนะครับการหน่วงเท้าเลยนะครับ แล้วก็ อื่นๆก็เรื่องของ upper นะครับ ก็มีการระบายอากาศนะครับได้ดีนะครับ ก็จะมีข้อสังเกตเรื่องของเชือกนิดนึงครับที่ ผมว่ามัน ค่อนข้างเวลาเรารัด runner loop เนี่ยมันค่อนข้างสั้นไปนิดหนึ่งนะฮะ เรื่องของเวลา นะครับล็อกข้อเท้าเนี่ยผมค่อนข้างจะ มีปัญหากับมันนิดนึงนะครับ แล้วก็ ข้อสังเกตอื่นๆนะครับ หลักๆเลยคือเรื่องของข้างเท้าครับ ผมว่าตัว Nike เนี่ยเขาออกแบบมานะครับ ตัวเนี้ยแคบมากๆนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนเท้าแบนครับ ก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องของนะครับระยะยาวนะครับ เวลาวิ่งไกลๆนะครับ วิ่งนานๆเนี่ยอาจจะเกิดนะครับการเสียดสีข้างเท้าได้นะครับ และนี่คือนะครับ Best of the Year นะครับ 2025 ระยะ 10K ของผมครับ Nike Next Percent 4 ครับ มาถึงนะครับคู่ที่ 2 นะครับ Best of the Year ปี 2025 นะครับ ในระยะ 21K สำหรับผมนั่นคือ ตัวนี้ครับ Saucony Endorphin Elite 2 ครับ เมื่อกี้นะครับระยะ 10K นะครับ ผมให้นิยามของเจ้า Nike Next Percent 4 นะครับว่าเป็นรองเท้าที่สับมันที่สุดนะครับสำหรับเจ้า Elite 2 คู่นี้นะครับ ผมให้นิยามว่ามันเป็นรองเท้า Super Shoe ที่นุ่มที่สุดครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้านะครับ Elite 2 คู่นี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ผมใช้ซ้อม long run บ่อยที่สุดนะครับ ก่อนที่จะไปมาราธอนนะครับ ก็คู่นี้นะครับ เพราะว่ามันมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ใส่สบายนะครับเนี่ยฮะตัว upper ก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ข้างเท้าเนี่ยครับ เมื่อกี้ Nike เนี่ยค่อนข้างแคบเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ Elite 2 เนี่ยทำออกมานะครับ กว้างมากๆนะครับ ก็คนเท้าล้มเท้าแบนนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ใส่สบายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของเจ้า Endorphin Elite 2 คู่นี้นะครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับที่ผมมองว่านะครับ อาจจะยังนะครับ ติดนิดนึงคือเรื่องของความนุ่มนี่นะครับ เนื่องจากว่ามันนุ่มมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายุบตัวนะครับก็จะมีเวลายุบตัวค่อนข้างเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ รวมถึงนะครับ เนื่องจากมันนุ่มครับ ก็เลยเรื่องของความมั่นคงนะครับ ความ stable เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยลงมานะครับ กว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับ วิ่งนะครับ มีขึ้นลงเนินเนี่ยก็อาจจะนะครับมีผลนิดนึงนะครับ เพราะว่าโฟมมันค่อนข้างนุ่มๆนะครับ แล้วก็ วิ่งระยะยาวเนี่ยผมว่า มันมีอาการนะครับ เริ่มที่จะนะครับ เมื่อยข้อเท้านิดนึงนะครับ ส่วนตัวคาร์บอนนะครับ มันมีความดิดเด้งได้ดีนะครับ มีแรงส่งได้ดี นะครับ ก็ ผมมองว่าคู่นี้ครับ 21K เอาอยู่ครับ แต่ก็สำหรับ ใครบางคนนะครับ ก็นำคู่นี้นะครับ ไปวิ่งระยะมาราธอนได้นะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่า ตัวระยะมาราธอนเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมวิ่งนานนะครับ เพราะว่า ตัวแผ่นคาร์บอนเนี่ย มันค่อนข้างตีนะครับขาขึ้นมาทำให้มีแรงสะท้านนะครับ ผมลอง run ไป 30K ก็เจ้าคู่นี้ครับ ก็ระยะ ใกล้ๆ 30 ครับ 28 โลนะครับ 29 โลก็ผมก็เริ่มรู้สึกว่า มันมีผลต่อ เรื่องของฝ่าเท้าผมที่ค่อนข้างที่จะสะท้านขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือ Best of the Year นะครับ ระยะ 21K ของผมครับ Saucony Endorphin Elite 2 ครับ มาถึงระยะสุดท้ายครับ ระยะมาราธอนครับ และ Best of the Year นะครับ ปี 2025 ระยะมาราธอนของผมก็คือ Adidas Adios Pro 4 ครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่คือ สภาพจริงเลยนะครับ หลังจาก จบ บุรีรัมย์มาราธอนมาหมาดๆนะครับ เนี่ยครับ เจ้าโปรสี่คู่นี้นะครับที่ พาผมนะครับ จบมาราธอนแบบ ไม่เจ็บนะครับ ไม่ต้องนอนนวดนะครับ แล้วก็ นะครับได้กำไรได้เป็น New PB มาด้วยนะครับ ที่ระยะเวลา 5 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ ก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้าที่ผมนะครับวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะได้เห็นในคลิปแล้วว่าผมมีอาการบาดเจ็บนะครับ จากจอมบึงมานะครับ ก็เลยนะครับ ไปมาราธอนแบบมีอาการบาดเจ็บนะครับ ซึ่ง สุดท้ายผมก็เลือกคู่นี้ครับ ไป วิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันค่อนข้างเหมาะครับ นิยามของคู่นี้ก็คือมันวิ่งง่ายครับ ใส่สบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันเป็น Energy Rod นะครับ มันไม่ใช่แผ่นคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเวลาวิ่งนานๆเนี่ย มันไม่มีแรงสะท้านเท้ากลับมาเหมือนเจ้าแผ่นคาร์บอนจากแบรนด์อื่นๆนะครับ ผมเลยมองว่าคู่นี้เหมาะกับการวิ่งมาราธอนมากที่สุดครับ สำหรับข้อดีอื่นๆที่ผมมองว่า ผมชอบมันนะครับ ก็คือเรื่องของความนุ่มครับ มันเป็นความนุ่มที่นะครับ กำลังดีสำหรับผมนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่วิ่งนะครับ เพจไม่ได้สูงมากนะครับวิ่งไม่ได้เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวความนุ่มของ Pro 4เนี่ยผมชอบมันนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ บางคนนะครับที่มี เพจเร็วๆนะครับ วิ่ง สูงๆมากๆเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันนุ่มไปนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันอีกนะครับ คือเรื่องของ มันวิ่งง่ายครับ เพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติครับ คือ มันเป็นรองเท้าที่วิ่งลงตรงจุดไหนก็ได้ครับ มันก็จะทำให้นะครับ ตัวโฟมเนี่ยนะครับทำงานแล้วก็เด้งส่งเราไปข้างหน้าได้อย่างธรรมชาติครับ เป็น Super Shoe ที่วิ่งง่ายที่สุดแล้วครับ สำหรับข้อสังเกตของเจ้า Pro 4คู่นี้เหรอครับ อันดับแรกคือเรื่องของ upper ครับ ก็หลายๆคนนะครับบอกว่า มันมีปัญหาเรื่องของการระบายอากาศครับ เพราะว่า มันเป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าร่มเนี่ยครับ ตัว รูระบายอากาศจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เป็นเหมือนกับแบรนด์อื่นๆนะครับ มันระบายอากาศได้ค่อนข้าง ยากกว่านะครับ คู่อื่นนะครับ แต่ถามว่าผมวิ่งมาระยะ 42K เจอปัญหาไหม ผมไม่เจอปัญหานั้นนะครับ อีกจุดสังเกตหนึ่งเรื่องของแถบสีนะครับ ซึ่ง หลายๆคนเจอปัญหาแถบสี หลุดล่อนนะครับ ใน หลอดแรกๆนะครับ ซึ่ง ปัญหานี้หลังๆผมก็ไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆนักวิ่งนะครับ เจอปัญหานี้สักเท่าไหร่นะครับ อีกจุดหนึ่ง เรื่องของ ผมว่าเนื่องจาก ตัวเจ้า Energy Rod นะครับ ซึ่งมันเป็น คาร์บอนแบบแท่งนะครับ ก็ นอกจากเป็นข้อดีเรื่องของ การที่จะไม่ ส่งแรงสะท้านเท้ามากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่นะครับ แรงส่งจากคาร์บอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ก็อันนี้ก็ มุมมองความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ก็จริงๆแล้ว หลายๆท่านนะครับ ก็ ทำ New PB กับเจ้าคู่ Pro 4นี้มาเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงพี่สัญชัยนะครับ ก็ได้นะครับที่1 overall นะครับ ในงานโพคารินะครับ ก็เจ้า Pro 4คู่นี้นะครับ และนั่นก็คือนะครับเหตุผลที่ผมเลือกเจ้า Pro 4 คู่นี้นะครับ เป็น Best of the Year นะครับในระยะ 42K ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ มีความเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 3 คู่ที่ผมนะครับคัดมานะครับตามระยะทางแล้วก็ตามสไตล์การวิ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะถามครับแล้ว ถ้าจะให้เลือกนะครับ Best of the Year นะครับของ Racing Shoe ครับเพียงคู่เดียวนะครับ ผมจะเลือกอะไรนะครับ จริงๆทั้ง 3 คู่ผมชอบหมดเลยนะครับ แต่ชอบในความ จุดดีจุดเด่นของแต่ละคู่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ยังมี นะครับ ข้อสังเกตนะครับ จุดด้อย นะครับ หรือสิ่งต่างๆที่อาจจะ ยังไม่เหมาะกับ การวิ่งของเรา รูปเท้าของเราเล็กๆน้อยๆในแต่ละแบรนด์นะครับ ถ้าจะให้เลือกคู่เดียวนะครับ ก็ เลือกจริงๆเลือกค่อนข้างยากเนาะอันดับแรกขอตัด choice ก่อนแล้วกันนะครับ คู่แรกที่ผมจะตัดนั่นก็คือคู่นี้ครับ ขออนุญาตตัดคู่นี้ก่อนครับ Saucony Endorphin Elite 2 ครับ ถามว่าทำไมถึงตัดคู่นี้นะครับ ผมมองว่า มันเป็นรองเท้าที่นุ่มจริงครับ แต่ว่า มันค่อนข้างนุ่มไปนะครับ ระยะในการวิ่งนะครับ เวลาวิ่งนานๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีอาการปวดข้อเท้านิดนึงนะครับ แล้วก็ เวลาเราวิ่งทางโค้งหรือทางไม่เรียบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่า ความนุ่มของโฟมมันทำให้นะครับไม่ค่อย stable เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เหลือ 2 คู่ครับ มี Adidas Pro 4 ครับ กับ Nike Next Percent 4 ครับ แล้วก็ Best of the Year ปี 2025 สำหรับสาย Racing Shoe ของผมก็คือ คู่นี้ครับ Adidas Pro 4 ครับ ถามว่าทำไมไม่เลือก เจ้า Nike Next Percent 4 นะครับ จริงๆผมชอบคู่นี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นการวิ่งที่รู้สึก มัน feeling สนุกมากๆนะครับ มันมีความติดพื้น มันดูดิบๆ มันสับแบบ ไม่ต้องคิดอะไรครับ คู่นี้ผมชอบ feeling ของมันมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมนะครับไม่ได้เลือกมันเป็น Best of the Year นะครับ เพราะว่า เรื่องของข้างเท้านี่นะครับ จริงๆรองเท้ามันดีไซน์ออกมาดีนะครับ แต่ ด้วยสรีระรูปเท้าของผม อย่างที่บอกว่าผมเป็นคนเท้าแบนครับ ผมก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ วิ่งกับเจ้า Nike Next Percent 4 คู่นี้ครับ เพราะว่า เวลาวิ่งนานๆ วิ่งไกลๆเนี่ย มันทำให้ข้างเท้าผมระบมครับ คู่นี้ผมอย่างที่บอกครับ ผมเผื่อไปครึ่งไซส์แล้วนะครับ ก็ยังเกิดปัญหาข้างๆเท้าอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไปลองที่ช็อปครับว่า ถ้าเราเผื่อ บวก1ไซส์เนี่ยเป็นยังไงก็ มันทำให้ ปลายเท้าค่อนข้างเหลือเยอะครับ ก็เลยอาจจะเวลาวิ่งเนี่ย มันจะรู้สึกไม่ค่อยกระชับครับ และนี่ก็คือ Best of the Year ปี 2025 ใส่ Racing Shoe ของผมนะครับ เจ้า Adidas Adios Pro 4 ครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกมันนะครับ เป็นนะครับ Best of the Year ของผมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันเป็นรองเท้าที่วิ่งง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ใส่สบายที่สุดนะครับ ก็พิสูจน์ได้จากที่ผมนะครับ ใช้เจ้า Pro 4 คู่นี้นะครับ จบบุรีรัมย์มาราธอนมานะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับ ก่อนวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ แล้วก็มีความกังวลนะครับว่าจะวิ่งไม่จบนะครับ ผมก็เลือกเจ้าคู่นี้นะครับ ที่จะช่วยดูแลเราตลอดระยะทาง 42 กิโลนะครับ แล้วก็มันก็เป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์ที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งง่ายนะครับ มีความนุ่มเด้งนะครับ ในระดับที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็ตัว Energy Rod นะครับ ไม่สะท้านเท้าเลยนะครับ ก็เจ้าคู่นี้นะครับ เหมาะมากๆนะครับ แล้วก็มันเป็นคู่ Super Shoe ครับที่สามารถใช้ได้ทุกระยะนะครับ ตั้งแต่ระยะสั้นนะครับ 5K 10K ไปจนมาราธอนนะครับ ผมก็มองว่าคู่นี้นะครับ เป็นคู่เดียวจบนะครับ มันเป็นคู่ที่นักวิ่งทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ สามารถใช้ได้นะครับ เพจช้าก็วิ่งได้นะครับ อย่างผมจบมาราธอนมาล่าสุดก็คือเพจ 8.1 นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันวิ่งได้ครับหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ แล้วมันวิ่งเพจเร็วได้ไหมนะครับ ก็พิสูจน์โดยการที่พี่สัญชัยนะครับ ใช้คู่นี้นะครับ จบงานโพคาริรันนะครับ ในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ที่เวลา 1 ชั่วโมง 9 นาทีนะครับ ซึ่งเพจเร็วมันก็วิ่งได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นนะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับเจ้ารองเท้า Racing Shoe นะครับ ปี 2025 ที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆเห็นตรงหรือเห็นต่างกับผมนะครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ใครใส่คู่ไหนบ้างครับ ใครชอบไม่ชอบคู่ไหนนะครับ มาพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ Best of the Year ปี 2025 สาย Daily Trainer ครับ เจอกันครับ